อืม
หอมเลย
ตัวหนึ่งเนี่ยกินได้หมดเลย
ทิมทำไม
เนาะ อืม มึง ไข่
นกกระทาพี่น้อง แบบหอม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอิแอบแซบนะครับมื้อนี้มากับพี่ใหญ่ ได้ไหมยังมา
มื้อนี้ได้ทอดนกกระทาหน่อยๆพี่น้องนกกระทาภูเขาไฟพี่น้อง
นกกระทาภูเขาไฟ โอ้ได้มาประมาณหกสิบตัวพี่น้อง
โอ้ หกสิบตัวพี่น้องโอ้
นี่ครับ
แต่แซ่บ
ไข่เต็มดากเต็มท้อง มาเมื่อกี้ก็ยัง
กินกับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
แจ่วน้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง้
โอ
ผักแตง ผักไผ่พี่น้องกับข้าวเหนียวติ๊บเก้าพี่น้อง
เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวอ่อนๆ เอาข้าวเหนียวมาห้องท้อง
ข้าวเหนียวโอ้มาห้องทองพี่น้องบ่ห้องทองแล้ว
กินดีๆ
กินดีๆแหละ
เอาขันจะกินข้าวกะ
นี่พี่น้องข้าวเหนียว
แก่ข้าวก่อน
แก่ข้าวนะจ๊ะหน่อย
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อโอ้คือคักเถอะน้องมือนี้
โอ้
ยกระดับอีกแล้วนี่พี่ใหญ่
คือส่งน้อยเถอะวะ
นั่น
เอาเอาอีกจะน้อยนะโอ้ย
เอา โอ้คักคักคัก
พอ
โอ้
ขออนุญาตด้วยพี่น้อง
โอ้ของแท้เลยพี่ใหญ่นี่ โอ้แก่ข้าวแล้วกินยังกระแสบ
โอ้
เพิ่นได้ถือปากเพิ่นแล้วน้ำแก่ข้าวเปลี่ยนระดับ
แซ่บพี่น้อง โอ้
ขออนุญาตครับ
ได้แก่ข้าวแล้วเอาเลยได้บัด เดี๋ยว
อ่าอือ โอ้ นี่พี่น้อง อืม อืมมากรอบมันมันเลย
โดนๆเลยกินเถอะเนาะ
อืม
แซ่บ
ทำอะไรจิ้มเลย อืม โอ้ เอาขับวะ ฮะ โอ้แซ่บอยู่จ้ะพี่พี่น้อง
แซ่บเนาะ
โอ้ขอทาขอทา ลองทากัน
กินไปหน่อยกินซีฟู้ดนะ
อืมเอา โอ้ แซ่บทุกตัวแล้วเนาะ มากรอบๆเลย กินได้เป็นตัวเลย อืม อืม
บ่มีหม่องถิ่มเนาะ
อืม กรอบ
ถิ่มแต่ไม่
อืม
รู้สึกว่าแซ่บ หอม ใส่งาเสร็จแล้ว
อืม
หอมเลย
ตัวหนึ่งเนี่ยกินได้หมดเลย
ทิมทำไม
เนาะ อืม อืม ไข่
นกกระทาพี่น้อง แซ่บหอม
จะมี เคยมากินเราน่ะพี่น้องพนามเป็นอย่างนะไก่หน่อยป่ะ
อืมมันบ่แม่นไก่น้อยพี่น้อง
คนขายเพิ่นว่านกกระทาเนาะ อืม แต่เมืองไทย
กรอบดีเนาะ
อืม
หอมๆเลย
ข้าวพันครับแซ่บ
อืม มันหลุด
ๆจะได้ คำหลัดตัวไปเลย อืม
เนาะเนาะ
อืม เอาอีกบ่
เอาละ
กับแกมก็ได้ แล้วของก็ดี
โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง หอมกรอบ
หมอนอยากจะถิ่มไหม
ว่าถึงหัวมันแสบ
อืม
หัวมันเสาะ
เดี๋ยวว่าจะแสบแต่ใครเลย อืม อืม
สุดยอดเลย
เอามาทอดอีก
ขอกันเลย
ก็ยังทอดอะไรพี่น้อง เป็นอบมาเนาะ เอามาทอดมันกับกรอบ อืม
ก็ข้าวเหนียว ถือกันอย่างเดียว
สัญญาณห่อน อืม อืม ลูกน้องมาวนเหรอ
แตง ผัก
แต่ไข่มันแสบดีมั้ยมัน แต่ตัวไก่ไอ้ตัวนกกระทามันหอมเนาะ
หอม
คือไก่หน่อยเนี่ย พี่น้องเขาเมนว่าไก่หน่อยเนี่ยคือนะ
บ่แม่นไก่น้อย
อืม
นกกระทาแท้ๆเลยพี่น้อง
อืม อืม ว่า
น้ำจิ้มก็แซ่บ
อืม ยังกินยังแซ่บ อืม ทิมบ่ได้เนี่ย จากสมอง
อ๋อ มันบ่มีหวังถิ่มเลย ถิ่มแต่ไม้ยังวะ
บางคนประกาศกินหัว
โอ้หัวมันจะแซ่บ
กรอบเนาะอืมอืม อืม
สุดยอดเลย
อืม อืม อืม
อ๋อ แซ่บไปเลยพี่น้อง เริ่มกินก่อน
อืมสดเอาเลยนะ โอ้ไม่ธรรมดา
อืม
อืม นี่ครับมา อืม กินเจละสองตัวเลยป่ะ
อ๋อ
บ่ แซ่บจ้ะ หากินยากนี่แหละ
เราโดนกินทีหนึ่งแซ่บเนาะ
อืม หากินยังไงดีคือมันกินบ่อยอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย มัน นี่พี่น้องมันไข่เหมือนกัน อืมเห็นตัวนี้ปะ โอ้ อืม กล่องก็เป็นอย่างไรเนอกกล่อง เบิ่งเด้อตากล่อง ตากล่องก็กินบ่ กล่องก็ใส่หน้าใส่หลังอยู่ หึ ไม่ได้
หืม
มึงตากล่องก็กินบ่ หึ มาบ่ตรงตากล่องบ่
ได้แล้ว
บางทีตั้งแต่ไก่สิหมดกล่องก็ใส่หน้าใส่หลังอยู่
กล่องน้ำลายไหลไหม
อืม อืม
อืม สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บ
จากก็จงไว้ตากล่องน้ำท่าน นะครับ นั่นแหละก็ยังกล่องตั้งนิ่งๆอยู่ ประมาณคือโยกหน้าโยกหลังอยู่ อยากก็บ่บอก อืม
แซ่บ
เอ้าคนละตัว เดี๋ยวจงให้ตากล้อง หมด กับทีมงานนะ เดี๋ยวเรา
โจตากล้องนะพี่น้อง
อืมเดี๋ยวเรากินกะให้กล่องใส่ อยู่พี่ไอไปก่อน อืม
อืม ครับ
หอม เรากรอบเนาะ
แซ่บ
แล้วก็มัน โอ้แซ่บ ก็ที่เหลือเนี่ย เอาให้ตากล่องน้ำเนี่ย เอาครับพี่น้อง เบรกไว้ไปก่อน มือใดเป็นนกกระทาทอดกรอบเนาะ
นกกระทาทอดกรอบพี่น้อง
เพราะว่าแม่ค้าเพิ่นว่านกกระทาภูเขาไฟ กะเพิ่นว่านกกระทากะเอื้อนตามเพิ่นบ้านละ ก็มีเที่ยวนั้นมากินพี่น้องคอมเมนต์ว่าเป็นไก่หน่อย
บ่บ่แม่นไก่น้อยพี่น้องนกกระทา
ครับแต่เพิ่นคนขายเพิ่นว่านกกระทา ครับเอา ที่นกกระทาได้ไก่หน่อยก็แซ่บเนาะ
โอ้มันแซ่บเลยพี่น้อง
โอ้ยทอดกรอบๆมันแซ่บ
โอ้ขอขาหน่อยจังขา
<laughs> ยังว่าเบรกไว้เนี่ยให้ให้ เอา เอาไว้ตากล่องโอ้ เอาครับพี่น้องเบรกพี่ไอ้นี่แหละ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ถ้าพี่น้องอยากแนะนำอาหาร ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยได้พี่น้องนะ
แม่นพี่น้อง ว่าไปหาใส่หม่องใดพี่น้อง
อยากกินให้กินหยัง
อยากอยากให้กินหยังให้เบิ่งพี่น้อง แซ่บ
ก็คอมเมนต์มาบอก
คอมเมนต์มาบอกพี่น้อง
ครับ
ของหาได้ก็สิจัดให้พี่น้องกันหาบ่ได้ก็คือว่าจำเป็นพี่น้อง
<laughs> จะเป็นหาบ่ได้
จำเป็นคือหาบ่ได้
เอาถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้
อาคลิปนี้ขอไว้ซ้ำนี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ